และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรชัยมงคลในหลวงและพระราชินีเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ที่วังไกลกังวลค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อความเป็นสิริมงคล รวมทั้งเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอหัวหิน อำเภอปรานบุรี และอำเภอใกล้เคียงเข้าร่วม มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน สมาชิกสภาเทศบาล ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหัวหิน เดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพร และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งการสวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ ลงทะเบียน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ โดยวันนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรได้จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และขอความร่วมมือแต่งกายสุภาพลงทะเบียนในจุดคัดกรอง